Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ตลาดยังคงบวกอยู่นะครับจากเมื่อวันก่อนที่มีแรงส่งเข้ามาเนาะก็เจ้าตัว ซี อาร์ โอ นะครับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าธุรกิจหรือว่าบริษัทของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น World Library เนาะได้มีการซื้อเข้าไปในคลังเหมือนกับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นั่นแหละครับก็ยังคงบวกอยู่นะครับจาก สามสิบ ก็เป็น สี่สิบสอง แล้วนะครับอ๋อเจ้าแฮกก็บวกขึ้นมานะครับ Hyper ก็ถือว่าเป็นเหรียญน้ำดีครับเพราะว่าเป็น chain อีก chain หนึ่งที่ปลาวาฬใช้เยอะถือว่านะครับจะอาจจะเป็นม้ามืดเหมือนกับ Sui นะครับเหมือนกับ Ethereum เหมือนกับ Solana เลยในอนาคตถือว่าเป็นเหรียญที่น่าจับตาครับ Solana บวกอยู่เช่นกันนะครับประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ Dogecoin อะไรพวกนี้ครับอ่ะปั๊มนะครับขึ้นมาเหมือนกันจุกนะครับแล้วก็มี Raydium เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็น DeFi นะครับยังคงบวกอยู่นะอ๋อตอนนี้ครับเหรียญ DeFi คือบวกกันอยู่ทุกตัวเลยครับแล้วก็อ่ะเอาคอยอย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี เอส โอ แอล นะครับแล้วก็แฮกพวกนี้ก็มีการบวกอยู่เช่นกันนะครับมีมครับมีวิฟมีบองอะไรพวกนี้ยังคงบวกอยู่นะแล้วก็ดอชครับโอเคบวกอยู่เช่นกันนะอ่ะก็ถือว่าตลาดเริ่มมีความเขียวๆขึ้นมาในช่วงของปลายปลายสัปดาห์นะครับแล้วก็ไปปลายเดือนอะไรแบบนี้นะก็มันจะมีจังหวะของเขาอยู่แล้วถูกไหมครับที่เขาจะมาบวกช่วงนี้เพราะว่าคนเงินเดือนเริ่มจะออกอะไรนี้ก็ต้องเขียวก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าแดงเนี่ยมันจะเป็นจังหวะให้คนได้เก็บเกินไปอะไรแบบนี้เนาะก็มันมักจะไม่แดงในวันที่เงินเดือนออกครับมันจะมันจะเขียวก่อนนะแล้วก็เขียวแล้วเขียวค้างเติ่งเลยอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยลงมาในวันนั้นนะนะแล้วก็หุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF นะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการบวกขึ้นมานะครับประมาณสักนะครับ หนึ่งถึงสอง นะครับประมาณนี้ Bitcoin ETF เช่นกันนะแต่ว่าตอนนี้มีนะครับลดดันลงมาแล้วประมาณสักเหลือนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็บวกขึ้นมาประมาณสัก ศูนย์จุดหกสี่ ก็หมายความว่านะครับกระแสเม็ดเงินไหลเข้ามาน้อยนะครับแต่ว่ายังเป็นทิศทางบวกอยู่ก็ตอนนี้นะครับดูเหมือนนะครับแล้วก็เป็นการเรียกคืนนะครับในส่วนตัวโมเมนตัมขาขึ้นคือกำลังนะครับที่จะคลานขึ้นอยู่นะยังไม่ได้แบบเหมือนว่าเป็นสวิงขึ้นเป็นแบบสปริงกระโดดขึ้นอะไรแบบนั้นคือตอนนี้กำลังเรียกคืนตำแหน่งของตัวเองให้ได้ก่อนครับแล้วก็ค่อยๆเฉียงนะครับขึ้นไปนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็ก่อนที่จะประกาศลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ค่อยกระชากขึ้นอ่ะถ้าเกิดเขาประกาศนะทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนตัวการวิเคราะห์ของคุณ Rekt Capital เนาะถามว่าคนนี้นะครับเขาค่อนข้างที่จะใช้ข้อมูลที่เป็นวัฏจักรนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแม่นก็เลยนำมาฝากกันแล้วก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลทำให้เราเนี่ยมองเห็นนะครับรูปแบบการเคลื่อนไหวของตลาดคริปโตนะครับพวกนี้ได้ค่อนข้างที่จะง่ายได้เนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายกราฟแล้วก็ขยายความรวมถึงนะครับในส่วนของตัววัฏจักรเดิมของมันว่ามันดูยังไงนะครับแล้วก็มันมีทิศทางไปทิศทางไหนเนาะอ่ะทีนี้ครับประวัติศาสตร์เนี่ยมันอาจที่จะไม่ได้ซ้ำรอยไปแบบเสมอไปก็ได้เนื่องจากว่ามันอาจที่จะมีการคลาดเคลื่อนแล้วก็อาจจะมีการคล้ายๆกันอะไรแบบนี้บางตัวบางครั้งเนี่ยอาจที่จะนะครับลงแรงขึ้นแรงหรือ ล่าช้าออกไปเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เนาะเนื่องจากว่าวันก่อนนะครับ Bitcoin เนี่ยมันก็ได้พุ่งแตะจุดสูงสุดตลอดกาลไปแล้วถูกไหมครับก็ประมาณสักหกสัปดาห์ผ่านมา Bitcoin ก็ทำผลงานออกมาได้ดีเลยถูกไหมก่อนที่มันจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ในส่วนตัว price นะครับ recovery up trend to อะไรแบบนี้นะก็มันจะมีแนวโน้มตรงนี้อยู่แล้วเนาะซึ่งนะครับประวัติศาสตร์เนี่ยอาจที่จะมีการนะครับขยับลงไปแบบตัวสีแดงๆเนาะที่วงกลมไว้นะครับลงไปแต่ว่าอาจจะมีการลงไปแบบสั้นกว่าครั้งที่ผ่านมาก็ได้อะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างครับก็คือเทรนสีแดงกับเทรนสีเขียวเห็นเครื่องหมายเท่ากับที่เป็นสีแดงกับสีเขียวไหมอันนี้ครับเป็นเวลาที่ Bitcoin มันขึ้นมันก็มาพักตัวแล้วก็ลงมาเฉียงๆเนาะแล้วก็พอมายืนอยู่ในส่วนของสีเขียวได้ก็จะขึ้นไปอะไรเนี้ยเป็นขั้นบันไดต่อไปนะครับถ้าเกิดจะให้มันง่ายก็คงที่จะต้องวาดแบบนี้เนาะอ่ะแบบนี้นะครับเป็นขั้นบันไดแบบนี้ไปนะครับแบบนี้แบบนี้ไปนะครับเราจะเป็นแบบนี้อะไรแบบนั้นนะแต่จุดนี้ครับเรากำลังทำให้สังเกตดูว่าอย่างเช่นจุดวงกลมบกนี้ครับอ่าเห็นไหม Bitcoin ลงมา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 นะครับอ่ะตัวนี้ลงมาหลุดหน่อยครับแต่มันก็สามารถ recovery กลับขึ้นไปได้อ่ะแต่พอมานะครับก่อนหน้านี้นะครับ Bitcoin ลงมาปุ๊บเห็นไหมครับก็ลงมาปุ๊บขึ้นมาแบบนี้อ่ะแสดงว่านะครับรอบนี้อาจจะมีการนะครับขึ้นไปตอนนี้อยู่ในโซนสีแดงเหมือนกันและเห็นไหมว่าโซนสีแดงตรงนี้นะครับกับโซนสีแดงตรงนี้คือมันอยู่ในโซนเดียวกันและอาจจะมีการลงมาก็จริงครับแต่อาจที่จะไม่ได้ลึกอาจจะมีการตื้นกว่าเดิมเนื่องจากว่านะครับมันก็ตลาดมันคงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเรากำลังจับตาเทรนด์แล้วก็รูปแบบเดิมๆอยู่มันอาจที่จะโอเคนายคิดว่ามันจะลงไปมากกว่านี้ใช่ไหมนายกำลังรอช้อนตอนที่มันถูกๆกว่านี้ใช่ไหมโอเคฉันลงนะแต่ฉันจะลงไม่ขนาดนั้นหรอกสมมติว่าเมื่อก่อนเคยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รอบนี้ฉันจะลงแค่สิบห้าพอฉันจะลงแค่สิบพอไม่ให้นายได้เก็บอะไรแบบนั้นนะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับคือมันคือถ้าเกิดว่าคนจับไตมันได้เยอะๆนะครับสำหรับตลาดไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าคริปโตแล้วแต่มันมักที่จะถ้าเกิดว่ามันจะลงไปตามแนวโน้มของคนที่มองมองมองว่ามันจะลงถูกไหมบางทีอาจที่จะลงไปไม่สุดสมมุติผมตั้งราคาไว้ที่ประมาณสัก เก้าหมื่นห้าพัน เนาะมันอาจจะลงเพียงแค่นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ถูกไหมมันจะไม่ลงมาถึงขนาดนั้นเนาะอ่ะแต่ว่านะครับโซนสีเขียวยังคงรออยู่นะครับรอที่จะให้มันไปพิชิตอยู่นะที่แสนห้านะครับอืมก็รอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะสามารถที่จะเป็นไปได้ไหมสำหรับรอบนี้นะอ้าวถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้นะครับแล้วเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอให้มันกลับขึ้นมาเท่าไหร่ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูในอดีตเนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างในอดีตนะครับแล้วเราก็ไปพิจารณากันเองนะก็รอบที่ก่อนหน้านี้นะปี สองพันสิบสาม นะครับใช้ระยะเวลาหกเดือนเนาะในการที่มันจะปรับตัวขึ้นมาเออไม่ใช่หกเดือนครับขออภัยหกสัปดาห์นะครับในการที่มันจะปรับตัวขึ้นมาที่ Price Discovery เนาะก่อนที่ Bitcoin จะมีการแก้ไขแล้วก็กระชากขึ้นไปนะในสัปดาห์ที่เจ็ดอะไรแบบนั้นเนาะก็หกสัปดาห์นะครับถ้าเกิดว่าหนึ่งสัปดาห์มีเอ่อถ้าเกิดว่าหนึ่งเดือนนะครับมีสามสัปดาห์หรือสี่สัปดาห์เนี่ยก็บวกบวกไปนะประมาณสัก สองเดือนอะไรแบบนั้นนะหรือว่าเดือนนิดๆถ้าเกิดเดือนไหนมีประมาณสักสี่สัปดาห์อะไรแบบนี้เนาะอ่ะทีนี้ครับรอบปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมันก็ต้องใช้เวลาประมาณสักเจ็ดสัปดาห์เนาะก่อนที่มันจะเข้าสู่สู่ของตัวตัว price recovery นะครับก่อนที่มันจะเกิดการย้อนกลับขึ้นมาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยร่วงกันไปประมาณสัก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีการขยับขึ้นไปในสัปดาห์ที่แปดเนาะปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Bitcoin ก็มีการปรับตัวขึ้นหกสัปดาห์เหมือนกันนะครับนี่อยู่ในค่าเฉลี่ยเนาะก็ก่อนที่มันนะครับจะลดลงไปประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มตื้นขึ้นเนาะแล้วก็มีการนะครับก็ย่อปุ๊บแล้วก็กระชากขึ้นไปนะปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ Bitcoin ขึ้นมาสู่จุดสูงสุดเนาะแล้วก็ในช่วงของตัวเจ็ดสัปดาห์นะครับก็อาจจะมีแนวโน้มว่าเฮ้ยมันอาจที่จะมีการปรับตัวนะอาจจะลงไปสักประมาณสักสามสิบสองอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลองดูค่าเฉลี่ยเนาะก็อาจที่จะอยู่ประมาณนี้แต่คิดว่าไม่น่าจะถึงหรอกเพราะว่ามันก็คงจะไม่ให้เราเดาทางถูกเนาะอาจจะมีการปรับขึ้นไปอีกก็ได้ซึ่งรอบต่อมานะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราอาจจะต้องมาดูกันครับว่าเอ๊ะมันจะใช้ระยะเวลาประมาณสักหกสัปดาห์ไหมหรือเจ็ดสัปดาห์มันจะอยู่ประมาณประมาณนี้แหละแล้วก็จะลดลงประมาณสักเฉลี่ยแบบกลางๆอาจจะเป็นสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับหลังจากที่ Bitcoin มันทำ all time high ไปนะครับมันก็ระยะเวลาผ่านมาแล้วรอบนี้นะครับเรากำลังลุ้นว่านะครับพอครบเมื่อไหร่นะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นหกสัปดาห์หรือเจ็ดสัปดาห์เนาะอาจที่จะเป็นหกสัปดาห์ก็ได้หรือเจ็ดสัปดาห์ก็ได้นะครับใครจะไปดูจุดแม่ก็หลังจากนี้อาจจะพุ่งไปถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปนะก็แสดงว่าประวัติศาสตร์อาจกำลังซ้ำรอยแต่ว่าใช้ระยะเวลามากหรือน้อยแตกต่างกันตามรอบวัฏจักรนั่นเองครับ แล้วก็ไปที่บริษัทมหาชนของญี่ปุ่นอย่าง Metaplanet นะครับหลังจากที่ซื้อเข้ามาก่อนหน้านี้สำหรับ Bitcoin พร้อมๆกับพี่ใหญ่ Michael Saylor เนาะตอนนี้นะครับเขาก็ได้มีการประกาศระดมทุนอีกนะครับประมาณสัก แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะจัด Bitcoin เพิ่มโอ้โหก็รู้สึกว่าไม่มีใครสามารถหยุดรถไฟขบวนนี้ได้อีกแล้วนะครับและข่าวที่เพื่อนๆรอคอยนะครับแล้วก็อยากให้มีการอัปเดตแล้วก็อยากให้มีการบอกกันนะครับเราเฝ้ารอข่าวนี้อยู่ก็คือว่ามีการปริ้นเงินปริ้นเงินหรือยังนะครับตอนนี้ Tether มีการปริ้นเงินจัดมาแล้วนะครับก็คือ หนึ่งพัน ล้านอีกเช่นเคยนะอ่าข่าวนี้มาแล้วหลังจากนี้จะมีการปั๊มหรือเปล่าจะมีการอัดฉีดเงินเข้ามาหรือเปล่าก่อนหน้านี้ครับมีการโอนไปนะครับที่ในส่วนตัว เอช จี เอ็กซ์ เนาะแล้วก็ได้มีงานโอนไปที่ Bitfinex ด้วยนะครับอ่ะก็ หนึ่งพัน ล้าน หนึ่งพัน ล้านตอนนี้มาปริ้นเพิ่มอีกนะครับ หนึ่งพัน ล้านก็ถือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอีกพรุ่งนี้นะครับหรือวันอื่นอีกเนี่ยอีก หนึ่งพัน ล้านก็ถือว่าโอเคนะ confirm ว่าจะมีการปั๊มขึ้นไปอีกรอบนึงซึ่งตอนนี้ราคาของเหรียญต่างๆเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาพร้อมที่จะไปแล้วถูกไหมครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะเลย แต่ไปที่ Bitcoin Spot ETF นะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีเม็ดเงินไหลเข้ามานะครับไม่มีใครขายออกไปเลย BlackRock นะครับ สี่สิบห้า ล้านนะครับซื้อเข้ามาแล้วก็ Fidelity สิบสี่ ล้านเจ้าอื่นอีกก็ซื้อกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับโดยรวมแล้วมีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ก็ยังดีกว่าที่ไหลออกไปเนาะแต่ที่ทำได้ดีก็คือ Ethereum นะครับยังคงไหลเข้าเป็นหลักร้อยล้านอัพต่อแบบต่อกันเนื่องกันมานะครับสี่วันแล้วก็คือวันที่สิบหกนะครับมีเงินไหลเข้ามาจาก BlackRock นะครับ สามร้อย ยี่สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็ต่อด้วย Fidelity นะครับ แปดสิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็ตามด้วย Grayscale นะครับ ห้า ล้านกับ สี่สิบเอ็ด ล้าน เลยทำให้นะครับมีเงินไหลเข้ามาที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอเค ยังคงทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับน้องเล็ก Ethereum เนาะตอนนี้การสะสมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชันนะครับ ชันเหมือนกับ Bitcoin ตอนแรก ๆ เลยนะ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีการพักตัวหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะมีการทำ all time high ส่งน้องๆ อื่นๆนะครับ ขึ้นไปอีกสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยพักนิดๆนะครับ พักเหมือนกันกับนะครับจุดนี้นะครับที่มีการเอ่อทำการพักราคาไปเนาะจุดนี้นะครับอ่ะจุดนี้คือเหมือนกับว่าตอนชันๆขึ้นมาเนาะแล้วก็มีการพักเลียดๆตรงนี้นิดหน่อยนะครับ อะไรแบบนี้ อันนี้อาจจะมีการพักเลียดๆนิดหน่อยแล้วก็ค่อยไปแบบนี้ก็เป็นได้นะก็ถือว่าลุ้นเอาใจช่วย Ethereum กันนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ